ราคาน้ำตาลตลาดโลกทิศทางที่ดีสำหรับชาวไร่ เงินตามปี หกสามทับหกสี่ มีลุ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนกันด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในการติดตาม Subscribe คือกำลังใจดีๆนะครับท่านผู้ชมทำไมถึงว่าปี หกสามทับหกสี่ มีลุ้นกับเงินตามนะครับ ดูจากทิศทางสถานการณ์ราคาน้ำตาลในตลาดโลกที่ส่งมอบล่วงหน้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเป็นทิศทางที่บวกเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นราคาปรับขยับ ลงนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปรับขยับขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ ยังไม่รวมพรีเมียมนั้นราคาก็ดีอยู่แล้วนะครับหากรวมพรีเมียมนะครับ เงินตามปี หกสามทับหกสี่ นั้นก็มีลุ้นอย่างแน่นอนนะครับ น่าจะเกินเป้าที่คาดการไว้นะครับสำหรับเงินตาม ในปีนี้นะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็ถือว่าทิศทางเป็นทิศทางที่ดีนะครับ หลังจากที่ ราคาอ้อยขั้นต้นก็อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายก็น่าจะมีลุ้นเพิ่มขึ้น มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปีนี้ มาดูราคาน้ำตาลในตลาด ซื้อขายล่วงหน้าณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าสำหรับน้ำตาลเบอร์ สิบเอ็ด ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็พบว่าราคาน้ำตาลสำหรับเดือน กรกฎาคมนะครับ ส่งมอบล่วงหน้าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกสาม เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ขยับปรับเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน มากเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่ราคาน้ำตาลเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นอยู่ที่ สิบหกจุดสี่เก้า เซนต์ต่อปอนด์และ สิบสี่จุดเก้าเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์ตามลำดับนะครับ ซึ่งส่งมอบล่วงหน้าใน เดือนกรกฎาคมปี หกห้า และ หกหก นั้นก็จะ ลงนิดนึงนะครับ ถูกกว่าในเดือนกรกฎาคมของปีนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นี่เป็นการสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่ ยังไม่เทขายน้ำตาลนะครับ ของปี หกห้า และ หกหก เป็นบางส่วนนะครับ ในการ ซื้อขายล่วงหน้ากันนะครับ ก็ยัง มีโอกาส ลุ้นขึ้นอีกนะครับ ในปี หกห้า และ หกหก นะครับ ต้องดูทิศทางของอ้อยและตลาดโลกและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา กันอีกด้วยนะครับขณะเดียวกันนั้นราคาน้ำตาลทรายขาวในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของยุโรปรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันและรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับสำหรับตลาดยุโรปนั้นปรับเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับเพิ่มมากกว่าตลาดอเมริกาเลยทีเดียวนะครับสำหรับยุโรปยุโรปก็เป็นตลาดหลักของไทยเหมือนกันนะครับเหมือนกับอเมริกานะครับที่เป็นตลาดหลัก ตลาดขายน้ำตาลหลักของไทยนะครับตลาดยุโรปก็เป็นตลาดใหญ่นะครับที่ไทยอิงตลาดหลักสองตลาดคือตลาดของอเมริกาและตลาดของยุโรปนะครับของยุโรปนั้นปรับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ เงินตามในปี หกสามทับหกสี่ นั้นมีลุ้นอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่คาดการไว้ห้าสิบบาทต่อตันอ้อยนั้นก็น่าจะ เกินขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทต่อตันอ้อยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องชาวไร่อ้อยนะ